สำหรับใครนะคะที่อยากได้รถปีใหม่นะคะ ต้องคันนี้เลยค่ะนี่เลยนะคะ6ล้อหัวลากนะคะ คันนี้นะคะ 260 แรงม้าจ้ะนี่เลยนะคะ เป็น HINO VICTOR 500 นะจ๊ะนี่เลยเป็นรุ่น Anniversary ด้วยนะคะ นี่เลยสวยมากๆเลยนะคะ นี่โฉมหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ เอามาขายกันแบบถูกๆนะคะ และคันนี้นะคะที่วางยางอะไหล่นะคะ อยู่ด้านบนค่ะพี่ขานี่เลยนะคะ โชว์แบบสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะและที่สำคัญนะคะคันนี้บอกเลยว่ายางเต็มทุกเส้น เพราะว่าหนูเดินดูแล้วรอบๆนะคะ นี่เลย มันดูใกล้ๆค่ะว่าร่องมันลึกมากนะคะ นี่ หน้าเต็มๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้ใหม่มากๆเลยพี่นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะคะ ยังใหม่ขนาดนี้นะคะสำหรับใครที่อยากได้รถปีใหม่นะคะ แรงม้าดีๆ แบบนี้นะคะ ต้องมาที่ KUM เลยนะคะ มีให้เลือกอีกมากมายเลยจ้า ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันว่าคันนี้ปี 66 เนี่ยเลขไมล์จะเท่าไหร่ไปค่ะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะอยู่ที่ 48,000 เท่านั้นเองค่ะ และนี่เลยนะคะคือภายในของเขานะคะ บอกเลยว่าสะอาดมากๆ และแอร์เย็นฉ่ำเวอร์นะคะ นี่เลยเป็นยังไงกันบ้างคะพี่ขาถูกใจกันบ้างไหมคะสำหรับ6ล้อหัวลากคันนี้นะคะ เป็นฮีโน่นะคะ นี่เลยสวยๆแบบนี้นะคะ หนูขอเปิดราคาสุดพิเศษให้เลยนะคะ ราคาเด้งอยู่ตรงนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ จ่ายราคานี้ราคาเดียวจบเลยนะคะ ไม่บวก VAT เพิ่มเพราะว่าเจ้านายออกให้นะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถโทรมาได้เลยนะคะที่ 0813739793 ค่ะ และถ้ามาจองกับเราที่หน้าร้านนะคะ ลุ้นรับรางวัลใหญ่หน้างานกับเราไปเลย อย่าลืมนะคะ รถบรรทุกมือสองต้อง KUM ค่ะ